ช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลหยุดยาวกันแล้วนะคะ หลายๆคนก็จะเดินทางกลับบ้านบางคนก็อยู่ภาคเหนือ ไปแอวเหนือแอวดอยเจียงใหม่ ถ้าสมมติว่าไปดอยไกลๆนะเจ้าสมมตินอกเมือง มันก็จะไม่มีที่ชาร์จให้เฮาหรือบางคนก็เป็นคนใต้กลับบ้านที่ใต้ เดินทางกลับบ้านไกลๆกลับไปถึงบ้านไปก็ไม่มีที่ชาร์จ และจะหาที่ชาร์จระหว่างทางก็คิวยาวอย่างแรงนี่คิวยาวที่ใต้ เราจะมาแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสายเดินทางค่ะ หากกลับไปที่บ้าน แต่ไม่มี wall charge เรามีที่ชาร์จรุ่นนี้แนะนำค่ะ เป็นรุ่น JSAC สามสิบสอง และรุ่น JSAC สิบหก สองรุ่นนี้ติดรถไว้คุณได้ใช้แน่นอนค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะคะ เป็นที่ชาร์จแบบพกพาสามารถเสียบกับเต้ารับที่บ้านแบบนี้ หรือว่าจะเป็นนะคะปลั๊กสามตาที่บ้านก็ได้ค่ะ ในรุ่น JSAC สิบหก ใช้งานง่ายมากๆ แค่เสียบกับปลั๊กสามตา แล้วก็ไม่ต้องปรับกำลังไฟอะไรเลย แค่นี้เราก็สามารถเสียบชาร์จกับตัวรถได้เลยค่ะ รุ่นนี้กำลังไฟสูงสุดจะอยู่ที่ สิบหก แอมป์นะคะ เมื่อคุณกลับถึงบ้านแบตเตอรี่ของคุณใกล้จะหมด คุณก็สามารถจะชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ เมื่อคุณตื่นเช้าขึ้นมาแบตเตอรี่รถของคุณก็จะพร้อมที่จะพาครอบครัวของคุณไปเที่ยวได้เลยค่ะ หรือหากว่าบ้านใครมี power plug ติดไว้แบบนี้ ก็สามารถใช้รุ่น JSAC สามสิบสอง ได้เลยค่ะ เพราะรุ่นนี้สามารถใช้กับหัว power plug ได้ และให้กำลังไฟสูงสุดถึง สามสิบสอง แอมป์กันเลยทีเดียว หากว่าใครสนใจจะซื้อรุ่นนี้เผื่อไว้ แต่ว่าไม่มีตัว power plug ที่บ้าน รุ่นนี้ยังสามารถเสียบกับปลั๊กสามตาได้เช่นกัน เพราะเรามีหัวแปลง power plug ตัวนี้แถมให้ด้วย รุ่นนี้สามารถปรับกำลังไฟได้ถึง สี่ ระดับนะคะ เริ่มที่ สิบ แอมป์ สิบหก แอมป์ ยี่สิบสี่ แอมป์ แล้วก็ สามสิบสอง แอมป์ค่ะ ถ้าหากคุณใช้หัวแปลง power plug เสียบกับปลั๊กสามตาที่บ้าน แค่ปรับกำลังไฟเป็น สิบ แอมป์ หรือว่า สิบหก แอมป์ แค่นี้คุณก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายเลยค่ะ รุ่นนี้แนะนำสำหรับคนที่ต้องการกำลังไฟเยอะๆนะคะ หรือว่าซื้อไว้เผื่อไปเจอ power plug ที่ไหน หรืออยากจะติดตั้ง power plug ไว้ที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้เป็นรุ่นนี้ได้เลยค่ะ JSAC สามสิบสอง ค่ะ ที่ชาร์จจาก EVTech ทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นแนะนำของทางร้านเลยค่ะ ในรุ่น สามสิบสอง แอมป์ หรือรุ่น เจ็ด กิโลวัตต์รุ่นนี้ กันน้ำได้ถึง ไอ พี หกสิบห้า เลยนะคะ ชาร์จกลางฝน โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาขณะชาร์จแน่นอนค่ะ ถ้าวันไหนฝนตกเราต้องการชาร์จ ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟดูดไฟช็อต ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนท่านใดที่ต้องการแค่พกพาหรือว่านำไปชาร์จที่บ้านหลังไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติบ้านพัก หรือว่าตามรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ หรือบ้านแม่ที่ต่างจังหวัด สามารถเสียบชาร์จกับปลั๊กสามตาได้เลย ต้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ JSAC สิบหก สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ น้ำหนักเบา พกพาสะดวก เรายังมีกระเป๋าแถมไปให้ด้วยค่ะ แถมยังใช้งานง่ายแค่เสียบกับปลั๊กสามตาก็สามารถชาร์จรถของคุณได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถไปกดดูได้ในตะกร้า หรือหาซื้อได้จากทุกช่องทางของ EVTech ค่ะ นึกถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าต้องนึกถึง EVTech